สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเอกอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับรายการ My Style My Credit ตอนที่ 25 กันแล้วนั่นเอง วันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องที่สืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของมหากาพย์การควบรวมกิจการของธนาคารไทย ระหว่างธนาคารทหารไทยกับธนาคารธนชาติ หากเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ด้านบน ตรงนี้เนี่ยอาจจะไปดูว่าจริงๆแล้วทำไมถึงใช้คำว่ามหากาพย์การควบรวมกิจการ โอเค เอาละครับ ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าตัวของธนาคาร TMB หรือทหารไทย ควบรวมกับธนาคารธนชาติ กลายมาเป็น TTB นั่นเองนะครับ หลายๆคนนี่นะครับก็คงจะมีบัตรเครดิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TMB หรือธนชาติเนี่ยอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อมีการควบรวมกิจการนะครับกลายมาเป็น TTB เนี่ย อะไรนะครับที่มันมีการเปลี่ยนแปลงบ้างสำหรับผู้ถือบัตรเครดิต แล้วก็บัตรกดเงินสด วันนี้เนี่ยครับผมก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนั่นเอง อย่างแรกเลยนะครับผมบัตรเครดิตที่อยู่ในมือเราเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อยู่ปกติไหมคำตอบก็คือยังสามารถใช้งานได้ปกตินั่นเองนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยนะครับธนาคารจะส่งบัตรใหม่ไปให้กับเพื่อนๆ เมื่อบัตรเก่าของเราเนี่ยหมดอายุ ดังนั้นเนี่ยครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการใช้จ่าย สามารถใช้จ่ายได้ตามไลฟ์สไตล์ของเราได้อย่างเดิมเลยโอเคไหมครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์ในการใช้บัตรเครดิต ถ้าเป็นในส่วนของ TMB เดิมนี่นะครับตัวของสิทธิประโยชน์เนี่ยมันจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แล้วได้ข่าวมาแว่วๆว่าตัวของสิทธิประโยชน์เนี่ยมันจะมีการเพิ่มขึ้นด้วยในอนาคต แต่ในส่วนของธนชาตินี่นะครับอาจจะต้องรอลุ้นกันสักนิดนึงว่ามันยังคงเดิมอยู่ไหมนะครับเพราะว่าตามประกาศในหน้าเว็บเพจของ TTB นะครับ แจ้งว่าจะมีการปรับปรุงในเรื่องของสิทธิประโยชน์ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะแจ้งให้กับผู้ถือบัตรทราบอีกซึ่งตรงนี้นะครับก็จะแจ้งให้ผู้ถือบัตรทราบอีกครั้งหนึ่งในอนาคต แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันน่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัวของสิทธิประโยชน์ เพราะว่าถ้าหากดูนะครับลักษณะของบัตรเครดิตของทั้งสองธนาคารนี้เนี่ยนะครับก็สิทธิประโยชน์ค่อนข้างแตกต่างกันเลย ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของคะแนนสะสมในบัตรเครดิตนะครับในส่วนของ TMB เก่าตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ตรงนี้ก็มันก็จะเปลี่ยนเป็น TTB Reward นั่นเองก็ใช้งานได้ปกติ แต่ว่าในส่วนของธนชาติเองนะครับตัวของคะแนนสะสมทั้งหมดมันจะถูกเปลี่ยนมาเป็น TTB Reward สามารถใช้ในการแลกส่วนลดของรางวัลต่างๆได้นะครับตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมปี 64 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าคะแนนฉันจะหายไปไหนหรือเปล่าส่วนต่อมาเรื่องของวงเงินนะครับวงเงินในบัตรเครดิตตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องกังวลเลยไม่ว่าจะเป็น TMB หรือธนชาตินะครับวงเงินก็ยังคงที่เหมือนเดิมนะครับได้วงเงินเท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยนะครับก็ตรงนี้เรื่องของวงเงินก็อาจจะสบายใจได้พูดถึงบัตรเครดิตไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของบัตรกดเงินสดกันบ้างว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมว่าบัตรใบเดิมยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่าโอเคเรามาเริ่มต้นที่ TMB ก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับบัตรใบเดิมมันยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับแต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนชื่อจาก TMB Ready Cash ไปเป็น TTB Flash นั่นเองนะครับโดยธนาคารเนี่ยจะมีการจัดส่งบัตรใบใหม่ไปให้นะครับให้กับลูกค้าตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนปี 2564 ดังนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ยังไม่อัปเดตนะครับก็สามารถโทรไปที่ call center หรือติดต่อที่สาขาเพื่อแจ้งเปลี่ยนแปลงที่อยู่ เพื่อรับบัตรกดเงินสดใบใหม่นั่นเอง ส่วนในเรื่องของโปรโมชั่นผ่อน 60 เดือนเนี่ยครับก็ยังมีอยู่นะครับและผมเชื่อว่าหลังจากที่มีการควบรวมกันแล้วก็คงจะมีโปรโมชั่นที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ส่วนถ้าเป็นลูกค้าเก่าของธนาคารธนชาตินะครับบัตรกดเงินสดใบเก่าก็สามารถใช้ได้จนถึงหมดอายุตามหน้าบัตรเลยนะครับผมจนกว่าธนาคารจะมีการส่งบัตรใบใหม่ไปให้นั่นเองมันจะสลับกันอยู่นะ ส่วนต่อมาเรื่องของวงเงินนะครับ วงเงินตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงทั้ง TMB แล้วก็ธนชาติ แต่มันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงครับว่าในกรณีที่วงเงินเกินกว่าที่กฎเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยกำหนดเอาไว้เนี่ยนะครับ ตัวของวงเงินมันอาจจะมีการปรับลดลงมานะครับให้ถูกต้องตามเงื่อนไขที่ธนาคารแห่งประเทศไทยวางกฎเกณฑ์ไว้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าวงเงินที่เรามีอยู่อาจจะลดลงก็ได้นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นข่าวคราวการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมสำหรับผู้ใช้บัตรเครดิต และบัตรกดเงินสด ทั้งในส่วนของธนาคารธนชาติ และส่วนของธนาคาร TMB ที่ควรที่จะทราบหลังจากที่มีการควบรวมกิจการเองสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสงสัยในประเด็นใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้ หรือสามารถโทรหา call center นะครับผม TTB รวมกระทั่งนะครับ ข้อมูลข่าวสารที่ประกาศผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารได้ด้วยเช่นเดียวกัน หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวของเพื่อนๆนั่นเองครับยังไงวันนี้ผมเอกก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน